บุญกฐินที่วัดเขาน้อย ตำบลหยัง ตำบลหยังตำบลโอโลบ่ ตำบลกุนยม เมื่อวันที่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฮะ สิบห้าโอ้เราผิด วันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
การสร้างความดีบัดนี้เถิด สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินะดุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมังสัปปริวารัง กฐินะดุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจะ อิมินาดุเสนะ กฐินังอัฏฐรตุ อัมหากัง ดีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอจงกรานกฐิน
ขอ
ด้วยผ้า
ผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อัปปโลกเนนะ ปล่อยไว้นั่นละปล่อยไว้นั่นละ นี่เอาตัวนี้ตัวนี้ดัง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 ดิ เอา
อิดานิโค พันเต อิดังสาปริวารังกาทินาดุสังสังคัสสกาทินาทาราระหะกะเลเยวะอุปันนัง อิดิเสจากาเรเอวังอุปันเนนาดุเสนากาทินาทาโรวัสสังวุธานังภิกขุนังภควตาอนุญญาโต เยนะอากังขมานัสสะสังคัสสะปัญจกัปปิสันติ อนามันตะจาโรอาสมาดานะจาโรกันนะโภชนังยาวาดัฏฐาจีวรัง โยจตถาจีวรุปาโดโสเนสังภวิสสติ จตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจีวรกาโรมหันติกาโตภวิสสติ อิดานิปนาสังโฆอากังขาตินุโคกตินัตถารัง อุดาหุนากังขาติ
อากังคามะพัน เอายืนไป เอา
โซโค โซโคปันนะภันเตกะถุหินัทธาโร ภังวตาบุครัสสะธารวะเสเนวะอนุญญาโต นัญญตระบุครัส สะทะ กะถุหินันเตหิวุตังภังวตา นาสังโฆวากะโนวากะถุหินังอัฏฐรติ สังฆสัจจะขันนสัจจะสามัคคียบุครัสเสวะธาราสังฆสปิขันนสปิตัสเสวะบุ ทตังโหติกะถุหินัง อินานิกัสสีมังกะถุหินานุสังนัสสามากะถุหินังอัฏฐาริตุงพิโยจินโนจีวะโรวาดุมระจีวะโรวาพิโยวาปนะอุสหิสติอัจเจวะจีวระกัมมังนิทวา
ทะอัมเหสุอายสมาอคิตาคาโล สับบะมหัลลโกบหุสุโตธัมมทโลวินยะทโลสบัมมาจารีนังสันนัสโกสมาดาปโกสมุตเตชโกสัมปหังสโกบหุนังอาจาริโยหุตตวาโอวาดโกอนุสาสโก สมัทโทจะตังตังวินยกัมมังอวิโกเปตวากฐินังอทาริตุง มัญญามหาเมวังสัพโบ
ยะดี ยาติอายสมะโตอชิตาคาลาสะ อิมังสัปปริวารังกตินาดุสังดาตุง สัพพสิมัสสะสังคสะลุจติ สาธุพันเตสังโฆอิมังกตินาดุสปาริวาละภูตังติจีวรัง วัสสาวาสีกัตติติกายะอคาหิตวา อายสมะโตอชิตาคาลาเสวะ อิมินาอปานุกานินะดาดาตุกตินาดุสังปนาอปานุกานินะดียะมนัมปีนลุหติ ตัสมาตังอิดานิยาติดุติเยนะกัมเมนะอกุเปนะคานาละหีนา อายสมะโตอจิตาคาลาสะ เตมาติกัมมสันนิทานังกโรตุ
สาธุ